เสื้อตัวนี้สวยจังเลยอะ
หืมชมพู่ เธอซื้อ iPhone ใหม่เหรอ
ใช่แม่เราดาวให้น่ะ แต่ว่าเราผ่อนเองนะ
ถ้าฉันจะเอาแม่ฉันก็ดาวให้เหมือนกันแหละ ฉันก็ผ่อนเองได้
แล้วเราจะผ่อนได้เหรอมะเหมียวเธอกินเยอะขนาดนั้น
ฉันเป็นแคชเชียร์เงินเดือนเยอะกว่าเธอนะชมพู่ทำไมฉันจะผ่อนไม่ได้ แม่ ไปดาวไอโฟนให้หนูตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลยเหรอลูก รอสิ้นเดือนก่อนได้ไหม เงินเดือนยังไม่ออก
ไม่ได้ต้องตอนนี้หนูเป็นถึงแคชเชียร์นะ จะให้น้อยหน้ายายชมพู่ได้ยังไง
เจ๊คะหนูขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมคะ
ชมพู่ เราไปซื้อมาแล้วนะ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด 16 Pro Max
โห 16 Pro Max เลยเหรอ จะผ่อนไหวไหมเนี่ยมะเหมียว
ไหวสิ อย่าลืมนะ เงินเดือนฉันเยอะกว่าเธอ ฮะ ชมพู่
เฮ้ย เกือบไปทันงานแล้วสิกว่าจะหาที่จอดรถได้
ชมพู่ เมื่อเช้าเธอขี่รถใครมา
รถฉันเองแหละ แม่ฉันดาวให้ เอาไว้ขี่มาทำงานเวลาฝนตก
เออ ก็ดีนะ ถ้างั้นไปบอกแม่ดาวให้ฉันดีกว่า แม่ นางชมพู่มันได้รถใหม่แล้วแม่ไปดาวให้หนูตอนนี้เลยนะ
เจ๊คะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่พร ตามใจลูกตลอดเลย
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเจ๊เขาคงไม่อยากได้อะไรอีกแล้วมั้ง
มะเหมียว เธอไม่ทำโอเหรอวันนี้น่ะ
ไม่ ฉันมีรถแล้วฉันก็ต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนสิ
ผ่อนทั้งรถผ่อนทั้งโทรศัพท์ กินก็เปลืองโอก็ไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่างวดนี้มะเหมียว
ชมพู่ วันนี้ฝนตกฉันขอติดรถกลับบ้านด้วยนะ
อ่ะแล้วรถเธอล่ะมะเหมียว
รถฉันโดนยึดไปแล้ว ฉันผ่อนงวดไม่ทัน
สวัสดีค่ะเจ พี่พอลล่าอยู่ไหมคะ
พี่พรทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจเรียกให้ค่ะ พี่พร
ค่ะเจ๊เอ้าน้ำพริกมาได้ไงเนี่ย
เอื้อยเอาเงินมายืมแน่บ่มีเงินใส่จักบาทเลย
เอาคือว่ามึงนี่ผัวฝรั่งด้วยคักด้วยแน่แท้คือสิบ่มีเงิน
โอ้ยมันหนีเมื่อบ้านมันแล้วบ่ถิ่มเงินไปจักบาท
เฮ้ยนั่นล่ะกูบอกแล้วมาเฮ็ดงานน้ำเอื้อยนี่เติมของน้ำเอื้อยนี่เห็นบ่
อ๋อนี่น้องสาวพี่พรเหรอจ๊ะ มาสิจ๊ะมาทำงานด้วยกันเพราะตอนนี้เจ๊กำลังอยากได้คนพอดีเลย
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดดอก เมื่อยก็เมื่อย เกิดมาบ่เคยเฮ็ดงานจักเทื่อมีผัวก็มีแต่ผัวเลี้ยง
เอามีอยู่พันเดียวนี่ละไปหาทำการทำงานเด้ออย่าไปหานางกินนอนกินอยู่ซื่อ
เจ๊สวัสดีค่ะ พี่พรไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อพี่พรล้างห้องน้ำอยู่จ้ะให้เจ๊ตามให้ไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ มาช้อปปิ้งเฉยๆ คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
ลงบัญชีพี่พรนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ พี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ๆขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้าทำไมเงินพี่เหลือแค่นี้คะ
ก็น้องสาวพี่พรมาเอาของในร้านนะคะ แล้วก็บอกให้ลงบัญชีพี่พรไว้ รวมทั้งหมดก็ 8,000 กว่าบาท
ฮะ น้ำพริก อีเมียฝรั่งแต่ง
เอ้ยข่อยสิลงไปอยู่พัทยาละเด้อ
สิไปอิหยังอีกคือบ่อยู่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮานี่
โอ้ยข่อยได้ฝรั่งใหม่เลยจ้า บอกเลยว่าคนนี้หล่อรวยอีกอย่างนะ เด็ดจ้า
เออเออไปไปไปเสียหยังก็เฮ็ดไป ตัวไผตัวมันใหญ่แล้ว
เอ้ยหมอฝรั่งมันถิ่มข่อยอีกแล้วเอ้ยมีเงินให้ข่อยยืมบ่ข่อยบ่มีเงินกินข้าวจักบาทเลย
โอ้ยอีเมียฝรั่งแต่งกูว่าละตัว ไปหาอีกจัก10คนไป พรุ่งนี้รวยจ้า พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยจ้า
มะเหมี่ยว ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะมองเธอไม่ละสายตาเลยนะมะเหมี่ยว
ก็แง่สิ ไม่มองได้ยังไง ฉันทั้งสวยทั้งหน้าใสขนาดนี้
ลอตลีจ้าลอตลีแม่เหมียวแม่เหมียวกินข้าวยังลูก แม่ซื้อ KFC ของโปรดลูกไว้รอด้วยนะ
ฮะ อย่าบอกนะ ยายขายลอตเตอรี่หน้าดำๆคนนั้น แม่เธอเหรอ
เออคือ
ฉันก็นึกว่าบ้านเธอจะไฮโซ ที่แท้ก็มีแม่ขายลอตเตอรี่ จนๆหน้าดำ
นิวฟังฉันก่อน
ๆฉันก็หลวมตัวคบเธอเป็นเพื่อนตั้งนานเชอะ
แม่ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักหนูเวลาหนูอยู่กับเพื่อน
แม่ขอโทษลูกแม่ลืมตัว
หนูอายเพื่อนที่มีแม่ขายลอตเตอรี่หน้าดำ
มะเหมียวลูก
ๆ แม่ค้าที่นี่มีครีมอลิเซ่ไหมคะ
มีค่ะ
นี่ไงครีมฝ้าอลิเซ่ เห็นเขาบอกใช้ดีลองซื้อไปให้แม่ใช้ดู แต่เดี๋ยวนะ ต้องซื้อกันแดดด้วยสิอลิเซ่กันแดด matte แม่ฉันจะต้องสวย ฉันจะได้ไม่อายเพื่อน อ่ะแม่
ครีมอะไรแม่ไม่เคยทาครีมแม่ไม่ใช้หรอก
ก็เพราะแม่ไม่ทาครีมไงถึงได้หน้าดำปิดปีอย่างนี้
แล้วมันทายังไงลูกทาไหนก่อน
ขั้นตอนแรกใช้ซองสีม่วงทาฝ้าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใส ครีมเนื้อเซรั่มเข้มข้น ไม่กัดไม่แสบหน้า
ใช้แล้วพ่อแม่จะหายเหรอ
ใช่และช่วยไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วยนะ พอครีมซึมแล้วก็ทากันแดดตามได้เลย ตัวนี้มี SPF 50 บวก PA 4 บวกเหมาะกับคนที่ตากแดดเยอะๆแบบแม่
แล้วมันจะเหนียวไหมลูก
ไม่เหนียวแน่นอนเนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่าย ซึมไปใน 5 วิทาแล้วออกแดดได้เลย
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวย ชอบ2ตัว3ตัวได้เลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมร้านแม่ยายมะเหมี่ยวคนเยอะจัง
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวย
ป้า
เอ้าเพื่อนมะเหมียวนี่เอง
ทำไมป้าสวยจัง หน้าใสด้วย ตอนนั้นหน้ายังดำๆอยู่เลย
ก็ป้าใช้อาลิเซ่ไง
แม่หนูขอตังค์หน่อยหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะได้เลยลูกเอาเท่าไหร่ก็เอาอ่ะ4,000 5,000หรือจะเอาเท่าไหร่หนูเที่ยวเท่าไหร่พอลูกอ่ะไป
มะเหมี่ยว ทำไมแม่เธอมีเงินเยอะจัง
ฉันก็ไม่เคยบอกว่าแม่ฉันจนนี่
พอลล่าวันนี้เธอได้อะไรมาใส่บาตรเหรอ
ก็มีไข่ต้มตั้ง2ฟอง แล้วก็ขนมเทียนอีกตั้ง4ชิ้นเนี่ยแล้วเธอล่ะได้อะไรมาน้ำพริก
ฉันได้น้ำพริกปลาทู เมนูประหยัดไม่เสียเงินสักบาท นั่นเธอเอาถุงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเธอก็รู้เองแหละโอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกอิ่มบุญ
มิก้าไปได้แล้วใกล้เวลาพระฉันเช้าแล้วมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออนะเดี๋ยววันนี้ก็มีคนเอามาตากบาตรอีก
วันนี้จะเอาขนมเอลเซ่มากินเยอะๆเลย
สาธุ อิ่มบุญมากเลยวันนี้
ไป พระฉันเสร็จแล้วไปเก็บถาดข้าว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอามานี่ฉันจะถือช่วย
ไม่เป็นไรครับคุณนายครับไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเอามานี่ไงฉันจะถือช่วย รสมะพร้าวรสโปรดฉันเลยโอ๊ยฉันพลาดไปแล้วกระติบข้าวมาเล็กเกินไป
นี่ฉันชอบรสวานิลารสใบเตยสามีฉันก็ชอบ
พอดีเลยเก็บไปให้สามีกินกับกาแฟตอนเช้า
ฮะขนมหมดเลยป้าสองคนนี้มาวัดทีไรขนมหมดทุกทีเลย
อะไรยะฉันไม่หยิบก่อนตัวเองมาช้าแล้วจะมาโวยวายทำไม
ผมชอบกินเอลเซ่เอาเอลเซ่มา
นี่มันของฉันฉันก็ชอบกินเหมือนกัน
เอาเอลเซ่มาผมอยากกินเอลเซ่
โอ้โห ป้ากะจะเอาไปเปิดร้านขายเลยไง มาทำบุญเอาไข่ต้มมาฟองเดียว แต่ตอนกลับหอบเอลเซ่ซะเต็มตะกร้าเลยนะป้า
ก็เอลเซ่มันอร่อยฉันชอบกิน
ก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยเลยไงครับ แต่งตัวดีมีฐานะ แต่มาแย่งขนมเด็กวัดกิน เนี่ยนะ
พอลล่า เธอเอาให้เด็กนั่นไปเลย เดี๋ยวเธอมาแบ่งเอากับฉัน
เอาไปไอเด็กวัดพวกนี้ เสียแผนฉันหมด
ว้าว กินชาไทย อือหือ น่ากินมาก
กินทีไรก็อร่อยทุกที ฟินสุด
ขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม
ใครๆก็อยากชิม
เชฟอ้วนเรื่องหุงข้าว
ว่าไงนะ ออเดอร์ลอยเป็นสิบสิบรีบไปหุงไป
ค่ะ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 ฮะ30กล่องก่อนเที่ยง อีกแค่ชั่วโมงเดียว ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เชฟ
ว่าไงเอาอะไรบ้างว่ามา
กะเพราหมู30กล่องก่อนเที่ยง
ฮะ พรเอาน้ำมันขวดใหม่มาสิ
น้ำมันพืชหมดค่ะเชฟ
โอ้ยรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ยตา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 ย พรกดรับออเดอร์ LINE MAN หน่อย
ค่ะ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 
เชฟอ้วน
จะกินอะไรก็สั่งมาวันนี้ยุ่ง
ฉันสั่งกะเพราทะเลแต่ทำไมได้กะเพราหมู
ก็ตอนโทรมาสั่งบอกเอากะเพราหมู
ฮะ วันนี้เชฟยังไม่ได้กินกาแฟซุปเปอร์เอสเปรสโซ่กาแฟเพิ่มขึ้น 20% ซุปเปอร์เอสเปรสโซ่ 3 in 1 เข้มขึ้นหอมอร่อย ใส่น้ำแข็งเย็นๆให้เชฟอ้วนกินดีกว่า จะได้สดชื่น
ฉันสั่งกะเพราทะเลหูตึงหรือไง
เชฟคะ กาแฟเย็นๆก่อนค่ะ
หอม
อร่อยเข้มไปนั่งรอแป๊บเดี๋ยวเชฟทำให้ใหม่
โอเคค่ะเชฟ
ซุปเปอร์เอสเปรสโซ่ 3 in 1 กาแฟเพิ่มขึ้น 20% เข้มพอดีแก้วนี้จบ นัดรีบขนให้ไวเลย ลูกค้ารีบเอาของก่อนเที่ยง
ครับครับเจ๊
โอ้ยลูกน้องก็ลาออกกันหมด คนพวกนี้งานหนักหน่อยก็อยู่กันไม่ได้
ดื่มแล้วสดชื่นตาตื่นมีพลัง
ฉันให้ค้างค่าเช่า เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่มีนะ ก็ย้ายออกไปเลย
ครับ รักษารอนานไหมลูก
ไม่นานเลยพ่อแค่เหลือหนูคนเดียวอะเทอมหน้าหนูก็จบป.6 แล้ว พ่อจะให้หนูเรียนต่อไหม
แล้วหนูอยากเรียนต่อไหมลูก
หนูอยากเรียน หนูอยากเป็นครู แต่หนูก็สงสารพ่อ พ่อตกงานมา3 เดือนแล้ว เราไม่มีเงินเลย
เรียนต่อเลยลูก พ่อจะสานฝันลูกให้เป็นจริงให้ได้
งานหนักนะ ทนไหวเหรอ
ผมทำได้ทุกอย่างครับเจ๊ขอแค่รับผมเข้าทำงานครับ
เอาให้ทดลองงาน1 วัน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แป๊กอู้งานเหรอ เหลืออีกตั้ง2 คันรถ
ผมขอนั่งพักแป๊บนึงครับเจ๊
แค่วันแรกก็ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าวันนี้ขนของไม่เสร็จ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งยอมแพ้ลาออกก่อนนะเว้ยอยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนทำคนเดียวข้าเหนื่อย
ผมน่าจะไม่ไหวครับพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งถอดใจดิเจ๊แกปากร้ายแต่ใจดีถ้าทนอยู่ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลย
พี่ดื่มอะไรครับ ดูสดชื่นมากเลย
อ่ะรับไป พลังตันพาวเวอร์
รสชาติเปรี้ยวอมหวานอร่อยสดชื่นไปพี่ผมพร้อมทำงานแล้วครับ
ฮึบ เอ้า
เฮ้ย
ได้การได้การ
เย้ เสร็จแล้ว
มันต้องอย่างนี้สิไอ้น้อง
อ่ะค่าแรงวันนี้เจ๊เพิ่มให้เพราะว่าขนของเสร็จก่อนเวลา เอาเป็นว่าเจ๊รับเธอเข้าทำงานนะ
ขอบคุณมากครับเจ๊ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาพี่ จ่ายค่าตันพาวเวอร์ที่วันนี้ผมกินของพี่ไป
เฮ้ยขวดละ10 บาทเอง วันนี้ค่าเลี้ยง
งั้นพรุ่งนี้ผมขอเลี้ยงพี่คืนนะครับ
จัดไปอย่าให้เสียไอ้น้อง ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลย หาซื้อง่าย
<laughs> รักษา หนูจะมีเงินเรียนต่อแล้วลูก ชีวิตไม่มีทางตัน ใหม่ ตันพาวเวอร์